ก็สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มีโอกาสนะครับ ได้ ทบทวน นะครับหลังจากที่ราคาประเมินที่ดิน และก็ราคาประเมินสิ่งปลูกสร้างใหม่จากกรมธนารักษ์ <coughs> ได้ออกมาแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งรอบนี้หลายๆท่านคงโหลดมาแล้วนะครับบัญชีแนบท้ายแผนที่แนบท้ายแผนที่แนบท้าย เรากลับมาทวนเรื่องการตรึงระวางกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งหลังจากที่ท่านได้ แผนที่ แนบท้าย ของธนารักษ์มาแล้วนะครับ ให้ท่านเปิด LTAG GIS ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว ทำการ ปรับชั้นข้อมูลให้เหลือเพียง ตารางกิจนะครับตารางกิจ แล้วก็ ตารางกิจ 4,000 นะครับ ให้ปรับแต่งออกมาให้ โชว์ชื่อตารางนะครับเพราะ รอบนี้นะครับเราจะ ทำการตรึงระวางเทียบกับตารางกิจ 4,000 นะครับ ก็โดยการคลิกขวานะครับคลิกขวาที่ชั้นตารางกิจ แล้วก็ property นะครับ อีกทีนะครับคลิกขวา property นะครับ ไปที่ รูปแบบนะครับรูปแบบก็ ตั้งเป็นเติมธรรมดาแบบไม่มีแปลงนะครับเพื่อที่เราจะเอาแค่เส้นนะครับ ตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรตั้งค่าให้โชว์ label for this layer นะครับ ส่วนการโชว์ก็คือให้โชว์จาก map sheet นะครับ map sheet ก็คือ ระวางของแต่ละระวางนะครับแล้วกด apply แล้วกดโอเคไปนะครับ ก็จะได้หมายเลขประจำระวางขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้คำสั่ง georeference นะครับ เป็นตัวตัดระวางนะครับ ถ้าของท่านใดที่ไม่มีนะครับคลิกขวานะครับ จะอยู่ในเมนู Raster Toolbar นะครับ ครั้งนะครับ คลิกขวาที่ว่างๆแถวบนนะครับเมนูข้างบน จะอยู่ในเมนู Raster Toolbar นะครับ จะเป็นรูปร่าง เส้นตารางสี่เหลี่ยมตัดกันแบบนี้นะครับ ให้ท่านกดขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกด Open Raster ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเลือกเอาระวางที่เราโหลดมาได้ เอาทำการเข้าการตรึงระวางนะครับ ท่านสังเกตนิดนึงนะครับ ชื่อของ ระวางที่เราโหลดมา ก็จะมีชื่อเป็นหมายเลขประจำระวางนะครับ 5438i นี่ครับ012นี่ครับ รอบนี้จะเป็นการตรึงระวางในส่วนของนสสไอของโฉนดนะครับของโฉนด ผมหานิดนึง ไว้ตรงไหนนอ ราคาประเมินทุนทรัพย์ที่เราโหลดมาได้นะครับ ก็จะมี2ส่วน ส่วนโฉนดจะใช้ระวาง ตารางกิจ 4,000 นะครับ ให้ท่านเลือก ดูนะครับก็จะมีหมายเลขประจำระวางอย่างเช่น 54381 นี่ก็คือ I นะครับเป็นเลขประมาณ 1I 2652 นะครับ เราจะใช้ตาราง 5438i 2652 เป็นตัวอ้างอิงนะครับก็กดเปิดขึ้นมานะครับ Open ขึ้น รอนิดนึงครับ หลายเครื่องอาจจะช้าอาจจะเร็วก็แล้วแต่ศักยภาพของแต่ละเครื่องนะครับ หลังที่จากได้มานะครับเราก็จะซูมเข้าไป ท่านจะเห็นหมายเลขประจำระวางประจำมุมนะครับ จุดที่1เราจะใช้คำสั่ง add point นะครับ add point mark ตรงมุมข้างบนนะครับมุมข้างบนหรือจะ ตรงนี้บริเวณนี้ก็ได้ครับใกล้เคียงครับ แต่เนื่องจากตอนนี้เรามีตารางกิจแล้วแผนที่แนบท้ายตัวนี้เขาใช้อ้างอิงกับตารางกิจนะครับเราก็ใช้แบบแผนที่ ไม่ต้อง เขียนตัวเลขเองนะครับไม่ต้องกำหนดพิกัดเองเราไปที่แบบแผนที่นะครับ เมื่อกี้เราใช้2652นะครับ2652เราก็ไปที่ แบบแผนที่ หา2652นะครับ ตารางประจำกริด ผมเห็นแล้ว2652ของผมอยู่ตรงนี้นี่ครับ26หมายเลขประจำกริด2652ผมก็ใช้มุมบนนะครับมุมบนซ้ายนะครับมุมบนซ้ายเป็นตัวกำหนดจุด จะได้1จุดแล้ว ปั๊บ หลังจากนั้นใช้คำสั่งเลื่อนนะครับปลดมือเลื่อนไป ถึง มุมบนขวานะครับมุมบนขวา ก็ใช้คำสั่ง add point อีกหนึ่งจุด นะครับ แล้วก็ กดไปที่แบบแผนที่นะครับ เมื่อกี้เราได้มุมบนซ้ายแล้วมุมบนขวา ท่านต้องจำให้ดีนะครับ กิจของท่านใช้ตัวไหนผมใช้2652แล้วก็กดโอเคก็จะได้มา2จุดแล้วนะครับ ก็ท่านก็ซูมถอยออกเสร็จแล้วก็ใช้คำสั่งเลื่อน ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆค่อยๆขยับ ทีนี้ก็จะไปถึงมุมล่างขวานะครับมุมล่างขวา มุมล่างขวานะครับ มุมล่างขวา เราก็ใช้คำสั่ง add point add point เหมือนเดิม mark จุด นะครับแล้วก็ไปที่แบบแผนที่ เมื่อกี้เราใช้มุมล่างขวานะครับ ถ้าหากท่านไม่ถนัดเลื่อนก็ใช้ลูกเมาส์ลูกศรขึ้นลงช่วยก็ได้ครับ มุมล่างขวา ก็จะได้มาร์กจุดที่3มานะครับ ก็ใช้คำสั่งเลื่อนไป ใช้คำสั่ง add point mark จุด ล่างซ้ายนะครับจุดทางล่างซ้าย เมื่อได้ครบ4จุดนะครับให้กดคำสั่ง start georeferencing นะครับ เขาจะมี pop up ขึ้นมาให้โปรดกำหนดชนิดการแปลงเราก็ต้องไปตั้งค่ามันก่อนนะครับ transformation type นะครับก็จะเป็นประเภทเชิงเส้นนะครับ Output Raster คือตำแหน่งที่เราจะ เอาไป วางนะครับไปเซฟ ตอนนี้ผมเซฟไว้ตำแหน่งเดิมคือใน map ราคาประเมินใน map แล้วก็ในชื่อโฟลเดอร์ชื่อโฉนดนะครับ ชื่อท่านอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ระบบจะกำหนดให้ต่อท้ายว่าตัดแปลงแล้วนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วกลับมากด Start Georeferencing อีกทีนะครับ ระบบก็จะทำการ ตรึงพิกัดอัตโนมัติ มาถึงขั้นตอนนี้ท่านก็เลือก ค่าพิกัดให้ตรงกับอบต.ของท่าน ของผม India 1975 UTM Zone 48N นะครับกดโอเค ท่านจะสังเกตเห็นนะครับด้านหลัง ตรงนี้ครับ ระบบจะเพิ่มแผนที่เข้าอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดไปนะครับ ระบบจะถามว่า ท่านจะบันทึกการตั้งค่าในส่วนของ พิกัดจุดข้างล่างไหม เราก็กดบันทึกไปครับ จากตำแหน่งพิกัดเมื่อกี้ท่านจะเห็นว่า แผนที่ที่เรากำหนดตรึงพิกัดเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยครับ มา ก็ เพิ่มเข้ามาในระวางแล้ว ให้ท่านปรับแต่งนะครับคลิกขวา ไปที่ Property ตั้งค่าความโปร่งแสงนะครับ ตั้งประมาณ 40 กว่า หรือตามความพอใจของตัวท่านเองนะครับว่า มัน ถูกใจท่านหรือยังนะครับ ก็กดโอเคดู แล้วก็ทวนดูอีกทีนะครับว่า ตรงไหมใกล้เคียงนะครับ ระวางตรง ตารางกิจตรง นะครับ แนวเส้นถนน ตรงนะครับ แผนที่แนบท้ายก็จะมี <coughs> กำหนดว่า แปลงนี้มีราคาประเมินเท่าไหร่ ท่านจะสังเกตเห็นนะครับ แปลงหมายเลข2ราคาสีแดง130 บาทนะครับ ถนนซอยเส้นนี้ซอยหมายเลข9อยู่ในราคาที่130 บาท ในระยะที่40 เมตรนะครับ ท่านลองปรับไปใช้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ